ดูไบ
ก่อนเลยมะ
เดินตามเดี๋ยวนาจะค้นหาในในในนี้นะ
เราลงสามหมื่น
อ๋อ
หุ่นยนต์ดูไบนาจะบอกว่าต่างประเทศเขาใช้แบบนี้หมดแล้ว และก็ดูไบ
ลองคนบอกว่าลองบอกว่า
อ่า ในในในส่วนของดูไบนะเราขึ้นรถประจำทางของเขาไม่มีคนขับแค่จิ้มจิ้มว่าเราจะลงตรงไหนมันไปจอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาจะชนกับคนมันเบรกเลย
อืม
มันคือมันใช้เทคโนโลยีไปก้าวไกลหมดแล้วแต่บ้านเราอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเป็น พี่น่าคุยหน่อยวันนั้นวันนั้นหุ่นยนต์นะที่ดูต่างประเทศอะพอมาข้ามมามาลายใช่ไหมใครใครขุนขุนขุนวงจรตรงนั้นอ่ะมันตีเลยอ่ะรถมัน
อ่า อ่า
หุ่นยนต์มันมันมันฉลาดเออเออใครผ่าไฟแดงอะไรนี่เออ
ใช่
จริงๆต้องมาพูด
อ่าแล้วน่าจะให้ดูนะ ว่าแปดประเทศแล้วขยายแต่ปัจจุบันสิบกว่าประเทศแล้ว
อันนี้เราพูดถึงหุ่นยนต์เราไง
อันนี้อันนี้หุ่นอันนี้นะกำลังไม่ไม่ได้อัปเดตนะของเก่าอยู่แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยคือสิบกว่าประเทศ เนี่ยไม่ต้องเฝ้ากราฟเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะจะต้องเฝ้ากราฟนะจะต้องอะไรทุกอย่างใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเฝ้ากราฟแล้วไม่ต้องเลยไม่ต้องลุกขึ้นเทรดมันทำงานในขณะที่เรานอนหลับอยู่อะค่ะ
อืม เราพี่หุ่นยนต์ได้
มาเราดูนาสิไปคิดดูอะไรมาก็ทำไปแต่อันนี้มันทำกำไรให้เรา ไม่เราไม่ต้องนอนหลับเราไม่ต้องเอ่อนอนเราไม่ต้องแบบไม่ต้องคือยังไงไม่ต้องอดหลับอดนอนอ่าตัดมันjaga
นี่ลูกเราหาย
waktu tidur kita เนี่ยที่สุดมาแล้วแต่ประเทศ อ่าอันนี้ค่ะบางทีพวกเราอาจจะรู้สึกว่า อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่ฟังไว้ก่อนแต่น่าจะบอกอันนี้คือช่องทางการทำกำไรณโลกปัจจุบัน ไม่ใช่อดีตนะ อ่าอดีตมันอีกแบบหนึ่งอ่าอันนี้เขามีแบบนั้นอย่างเดียวเดี๋ยวจะให้ดู
แกก็เอามาเล่นกับหนูสิ
นะ
แม่แกก็เอา
แบบประเทศอันนี้
เล่นไม่ได้มาแกะทำงานทำประชุมอยู่
ผิด
โอเค
สั้นๆก็ได้ไหม อ่าว่านาไปจัดที่ยะลามาวันดูลูทุกทุกคนรวมคนเป็นร้อยๆไป อ่า
พาต้องดูให้ดีนะพาต้องตั้งใจ
เออมะรู้เคยได้ยินอะไรนะอ่าที่ที่ที่วันนั้นบอกว่าถ้าคนเทรดหุ้นรวยเนี่ยคนจนเขาเล่นหวย
คนรวยเล่นหุ้น
เอาไปเจียงอะไรไปจะเอาให้แหละคือคนรวยเขาเล่นหุ้น เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนหุ้นนั่นแหละอ่าอันเนี้ย
แปดประเทศแล้วน้องนะน้องน้องน้องนิน
เออขยายไปแล้วแล้วนางจะให้ดูประวัติของนางเมื่อกี้ลาเล่าซะเยอะ
เหมือนยังไงอ่ะใช่เลยแหละหุ้น
ตอนนี้นาขึ้นตำแหน่ง
คนเล่นหุ้นน่ะรวย
อ่าตอนนี้นาขึ้นตำแหน่ง เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ บี คนแรกของประเทศไทยนาขึ้นคนเดียวเลย เอามาให้มารู้มายังไงในเดือนปศเพื่อนนัดนัดนัดอยากจะเจออยากจะอะไรนาไม่รับหมดเลยนาว่าความพยายามอยู่ที่เราความสำเร็จอยู่ที่เรานาไม่รับสายไม่ใช่ไม่รับรับสายแต่นาไม่ไปเจอใครใครนัดคนนาก็ไม่ไปเพราะในเดือนปศมันเป็นโปรโมชั่นของเราเราจะต้องทำไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีอายุอีกไหมจะมีชีวิตอีกไหมใช่ไหมนานเน้นในเรื่องของอัลกุรอานอย่างเดียวในเดือนปศแต่ถ้า